ส่วนน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยเราจะใช้แบบกันแข็งนะฮะเราจะไม่ได้ใช้แบบธรรมดานะครับเพราะว่าหน้าหนาวอ่ะน้ำธรรมดาจะแข็ง นี่เพิ่งรับงานเสร็จครับกำลังมุ่งหน้าขึ้นเหนือครับวันนี้ ก็เลยแวะที่ห้างสรรพสินค้านิดหน่อยทุกคน แวะซื้อข้าวสารข้าวสารหมดแล้วก็ซื้ออาหารบำรุงให้รถแล้วก็คนนะครับ นี่ก็เดินเลือกซื้อน้ำยาติดน้ำยาหม้อน้ำหน่อยนะครับน้ำยาหล่อเย็นนะก็สามารถกันแข็งได้นะครับ อันนี้ยัน-34ฟาเรนไฮต์นะทุกคนก็น่าไม่รู้-30กว่ามั้งครับ แกลลอนละประมาณ500บาททุกคน เอามา2แกลลอนนะฮะติดรถไว้ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าร้อนนะ แล้วก็ได้น้ำยาทำความสะอาดหัวฉีดนะครับ ของลูกัสนะ ขวด 475 ครับ ก็ได้น้ำยาทำความสะอาดหัวฉีดมา 2 ขวดนะครับ เกือบเกือบ1,000มิลลิลิตรนะ ขวดละ 475 ครับ อันนี้ประมาณ 500ส่วนอันนี้สามารถ treat up ได้ถึง 370 380 ลิตรเลยนะครับ ต่อ 1 ขวด ผมเอามา 2 ขวดนะ ก็น้ำมัน 2 ฝั่งครับ ถังผมประมาณ 1,135 ลิตรนะ แล้วก็ได้ข้อต่อครับ สายไฟติดรถไว้นะเผื่อฉุกเฉิน เอาเป็นแบบเป่า heat ความร้อนนะครับ ให้มันหด เพราะว่าถนนในอเมริกาหน้าหนาวเนี่ย เขาจะโรยเกลือครับ บางทีบางครั้งถ้าใช้ของไม่ดีมันจะเป็นคราบครับทำให้ขี้เกลือขึ้น ก็ได้วิตามิน ส่วนอันนี้บำรุงคนขับครับ <laughs> ของผู้ชายดีไม่หยิบผิดนะ ไปหยิบอายุ 50 บวกมากินนะบำรุงข้อบำรุงกระดูกครับผมภูมิต้านทาน ของผู้ชายนิดหน่อยครับของส่วนตัวเดี๋ยวออกเดินทางต่อละซื้อติดรถไว้เฉยครับเผื่อฉุกเฉินอันไหนเริ่มต่ำเหลือขวดขวดนึงผมก็จะซื้อติดรถไว้แล้วส่วนข้าวสารก็ห่อละ200 บาทครับ5 พาวนะ2 โลกว่าโอ้นะส่วนวันนี้อากาศ ร้อนถึง 43 องศาครับ แต่ว่า ร้อนตรงกลางประเทศจะเป็นร้อนแบบแห้งๆครับ ร้อนเหมือนอยู่ในเตาอบอ่ะ จะไม่ร้อนเหนียวเหนอะหนะเหมือนทางใต้ของอเมริกานะครับเดี๋ยวจอดเข้าไปซื้อของก็ตามรถทิ้งไว้ฮะกลับมาขี้เกียจรถร้อนครับ แล้วเราก็ไปซื้อแป๊บเดียวครับผม ซื้อข้าวของมาเติมรถแวะ ทางผ่านพอดีข้าวสารลืมซื้อ อุ้ยมีน้ำยาเก่า ไม่มีที่เก็บแล้ว น้ำยาผมก็สเปรย์ไว้นะ อย่างละสองน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำยากันแข็งหิมน้ำมันแข็งนะครับ ส่วนน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยเราจะใช้แบบกันแข็งนะฮะเราจะไม่ได้ใช้แบบธรรมดานะครับ เพราะว่าหน้าหนาวอ่ะน้ำธรรมดาจะแข็งนะแม้กระทั่งน้ำยาล้างกระจกก็ต้องกันติดลบนะครับ ซื้อติดไว้มีเวลาว่างค่อยเติมมงน้ำมันอะไรขาดก็ซื้อมาเติมไว้ครับ สวยจังวะ 43 องศา โอ้ยร้อนร้อนร้อน คาดว่าวันนี้น่าจะขึ้นอีกครับอากาศจะร้อน แต่ว่า ถ้ายืนนานๆมันก็มีเหงื่อแตกนะแต่มันจะไม่เหนียวตัวเหมือนบ้านเราครับมันจะร้อนแบบ เหมือนเราเข้าเตาอบแล้วมันจะวูบมาวูบมาแบบแห้งๆอ่ะร้อนแบบแห้งๆครับแต่ร้อนแบบมีลมนะสังเกตว่าเหงื่อไม่ค่อยแตกนะครับ แต่ว่าร้อน แต่ว่าเดี๋ยวจะไปแวะอาบน้ำนะไม่ไหว ร้อนจัด ซื้อน้ำยาหม้อน้ำเตรียมไว้ไงกลัวเดี๋ยวหม้อน้ำรั่วอะไรขึ้นมา งามหน้าเลย โอเคทุกคนขอตัวเดินทางกันครับ